มาทำสูตรลดจุดด่างดำ รูขุมขนกระชับกันค่ะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียม หนึ่ง กล้วยหอม หนึ่ง ลูก สอง น้ำมันมะกอก และ สาม มะนาว วิธีการทำก่อนอื่น หั่นกล้วยออกมาครึ่งลูก จากนั้นปอกเปลือกออกให้หมด เสร็จแล้วก็ใช้มีดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้ส้อมมาบดกล้วยให้ละเอียดค่ะ บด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 ไปเลยนะคะ บดจนได้ลักษณะของเนื้อกล้วยเป็นแบบนี้เลยค่ะ พอบดกล้วยเสร็จเรียบร้อย จากนั้นมาเตรียมมะนาวกันก่อน มะนาวนะคะ หั่นออกมาหนึ่งซีกนะคะ หนึ่งซีกเล็กๆก็พอ ก็คือบีบออกมาให้ได้ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ บีบลงไปผสมลงไปในกล้วยที่เราบดไว้เลยนะคะ หนึ่งช้อนชา นี่ประมาณนี้นะคะ เทลงไปได้เลย จากนั้นตามด้วยน้ำมันมะกอกอีกหนึ่งช้อนชา ผสมรวมกันเลยค่ะ จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนๆไปค่ะ พอคนจนเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้ค่ะ สรรพคุณของกล้วยนะคะ จะช่วยบำรุงผิวหน้าของเราให้เนียนนุ่มอ่อนกว่าวัย และช่วยกระชับรูขุมขนบนใบหน้าของเราให้เล็กลงอีกด้วย ส่วนมะนาวจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าบนใบหน้าให้หลุดออก ทำให้หน้าขาวกระจ่างใส ลดจุดด่างดำให้จางเร็วยิ่งขึ้น และน้ำมันมะกอกจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิว ลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นตีนกา ทำให้ผิวเด็กลง ใครที่กำลังมีปัญหาริ้วรอยจุดด่างดำ รูขุมขนกว้าง ลองทำสูตรนี้กันได้เลยนะคะ สำหรับขั้นตอนการใช้ ขั้นแรกนะคะ ให้ทุกคนล้างหน้าให้สะอาดก่อน เพื่อทำความสะอาดรูขุมขน จากนั้นนำกล้วยบดที่ทำขึ้นนะคะ มาพอกใบหน้าให้ทั่วได้เลย ระหว่างพอกหน้าให้ใช้นิ้วมือนวดใบหน้าด้วยนะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่มีจุดด่างดำ ขั้นตอนนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกไป เผยผิวใหม่ที่ขาวสว่างสดใสยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อทาจนทั่วแล้ว ให้พอกทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วล้างออกให้สะอาด สูตรนี้สามารถทำได้ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ หรือจะทำวันเว้นวันก็ได้ค่ะ เมื่อทำอย่างต่อเนื่อง ผิวจะขาวใสขึ้น รูขุมขนจะเล็กลงอย่างแน่นอน ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสรรหามาทำค่ะ